สวัสดีครับคุณผู้ชม เอ็น บี ที พาท่านมาชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครับระหว่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดกับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี จากสนามลีโอสเตเดียม บี จี ปทุมยูไนเต็ดซึ่งเป็นจ่าฝูงแล้วก็เป็นแชมป์ไปแล้วนะครับ ยี่สิบแปด นัดมี เจ็ดสิบสี่ คะแนน ขณะที่ผู้มาเยือนอย่างราชบุรีนั้นอยู่อันดับที่ หก นะครับ
ไปเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับวันนี้เนี่ยมาในระบบ สามห้าสอง นะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับวันนี้ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ครับมาในระบบ สี่ห้าหนึ่ง นะครับ
เอาละครับผู้ตัดสินนาทีชูสุวรรณเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันครับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ครับทีมเยือนในชุดเสื้อและถุงเท้าสีส้มได้เขี่ยเริ่มเกมก่อนครับสพลชมชนครับไหลออกขวามาสันติภาพจันงอมครับตะลุยแล้วเปิดคอสลูกนี้เดียวโก้ได้มงแต่ว่าข้ามคานครับ
โอ้เอาละครับเริ่มเข้าเป้าคำเป้าใกล้ๆเข้าไปเรื่อยๆแล้วครับจังหวะเปิดเมื่อสักครู่ของสันติภาพนะครับแต่ว่าเดียโก้หลุยส์ซันโตเนี่ย เนี่ยครับภาพช้ากดไม่ลงครับมันเหมือนโหนมงไปนิดนึงครับบอลก็โด่งข้ามคานออกไปครับทิศทางก็ไม่ได้ด้วยครับลูกนี้
ตะลุยขึ้นมาธนาเศรษฐ์ให้มาที่ลองจิวลองจิวจะแหวกไปลองจิวยังไปได้ไหมไปได้สุดท้ายก็บอลออกครับ
ครับก็ลูกนี้พัวพันไว้ก่อนเลยครับดูภาพช้าครับเนี่ยพยายามใช้ความสามารถเฉพาะตัวกระชากเข้าไปครับแล้วก็เบียดครับใช้ไหล่โอ้โหจังหวะที่ล้มลงไปนี่แม่เหมือนเกี่ยวกันล้มนะครับแต่ว่าก็ไม่มีอะไรครับ
มองแทบไม่ทันว่าใครทุ่มแต่ตอนนี้ปฐมพลไปเอาบอลมาให้กับเจนรบจับแล้วจิ้มลูกนี้ กำพลครับยังล้มตัวแต่ครุบได้ครับมาที่สุมัญญาสุมัญญาได้เปิดลูกนี้เกี่ยวครับปฐมพลแล้วซัดลูกนี้เข้าไปตรงตะข่ายครับบีจีปทุมยูไนเต็ดขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ครับจับจังหวะแรกดูเหมือนบอลมันจะไม่เชื่องเท้าครับแต่ว่ายังเล่นช็อตแก้ไขได้ดีครับยิงลูกนี้เหมือนยิงโดนไม่เต็มแต่มันกลายเป็นดีครับบอลมันไปกระดอนกระเด้ง
เรียบร้อยครับเป็นประตูขึ้นนำของ บี จี ปทุม
คือบทจะได้ครับ ทำยังไงก็ได้ครับเอาเลยครับ สุปัญญาจิ้มลูกนี้จะให้สารัตปรากฏว่าไปจ่ายพลาดครับคาราบูเอได้บอลแล้วจิ้มต่อมาให้สิทธิโชคกันหนูจะโยกเข้าในไป โดนสกัดโดยสันติภาพแล้วก็ไม่ฟาวด้วยนะครับจิ้มโดนบอล ไปมุมเล่นสั้นนะครับของราชบุรีคาราบูเอกับลองจิว ฝากมาให้กับธนาเศรษฐ์เปิดลูกนี้เอาได้มงด้วยปวินวัฒน์ แต่ไม่เข้ากรอบครับโอ้โหนี่ นี่ครับมีเจนรบเนี่ยมาช่วยแล้วเนี่ยไปโดนฉัตรชัยชนครับเจนรบสำเภาดี เดียโก้โชลีลาทักษะกระดกแล้วจ่ายลูกนี้ยังสวยมาที่สันติภาพยิงยัดซัดลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ
โอ้จะโหดไปไหนครับสันติภาพลูกนี้แต่จ่ายตัดหลังสวยมากครับแล้วมาเข้าทางของสันติภาพ ไม่เปิดครับนี่ดูภาพช้าครับ แกวิ่งเข้ามาในเขตโทษแล้วเห็นกองหลังอยู่ห่างซัดเลยครับโอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้มันเหินข้ามคานไปครับ
คนที่เสียดายคนคือเจนรบครับ <laughs> แต่รอจังหวะเปิดอยู่เอาละครับผู้ตัดสินนาทีชูสุวรรณครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกนะครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ด ออกนำราชบุรีมิตรผล เอฟซี อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ครับมาดูการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเกมนี้จะจบลงแบบไหนอย่างไรครับ กลางโค้ชโอ่งดุสิตครับ มี โค้ชงวนสุรชัยแล้วก็ผู้ช่วยโค้ชโอ่งก็โค้ชบอยฮะสุรชัยคมสิงห์อ้าวแต่จังหวะนี้ราชบุรีเสียท่าเสียบอลในแดนตัวเองโอ้โห แต่ว่าสุมัญญาปุริสายครับยิงลูกนี้ไม่เข้าอย่างเหลือเชื่อครับ
เดียโก้หลุยส์ซานโตครับได้บอลแล้วไขว้มายิงลูกเดียวโอ้โห ห่างไปเยอะเลยครับ
โอ้โหเนี่ยเจงรบขยันไปไล่บอลมาแล้วเดียโก้ครับดีต่อให้กับสุมัญญา นี่ส้มหล่นมาแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหเดียโก้ตอกส้นมาเน่งๆสุมัญญาโอ้โห ยิง ยิงปริ้นกินไซก้อยโอบอลนี่สายออกไปครับ วิกเตอร์เปิดยาวพุ่งขึ้นหน้ามาปฐมพลพักอกให้สันติภาพเอาครับฉกบอลหนีเกียรติศักดิ์ไปแล้วจ่ายลูกนี้ให้กับเจงรบคืนย้อนกลับมาแล้วโดนสกัดผู้ตัดสินเห็นได้เปรียบให้บอลเดินต่อไปครับ สุมัญญาต่อมาที่เดียโก้เดียโก้สับขาแล้วเปิดลูกนี้ยังติดธนาเศรษฐ์สุจริตธนาเศรษฐ์เตะสกัดทิ้งออกไปก่อนครับ โอ้โห
เสียฟาวล์นะครับจังหวะนี้เดียโก้หลุยส์ซันโตเข้าช้าไปครับ
ธนาเศรษฐ์เปิดฉลับมาเข้าทางโรเลอร์ไหลย้อนหลังคาราบูเอยิงลูกนี้แต่ว่าไปตรงตัวฉัตรชัยครับ
ก็ยังเอาอยู่ครับฉัตรชัยจังหวะนี้เบาเกินไปครับแล้วมันก็ยืนอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ
ยิงลูกนี้นี่บทเรียบไปหน่อยครับ เดียโก้มีทางปวีขวางอยู่ให้ย้อนกลับมาปฐมพลปฐมพลให้มาที่เดียโก้เดียโก้ โอ้ยังต่อมาให้กับเจนรบได้ดีครับเจนรบเจนรบดึงจังหวะหนีเกียรติศักดิ์แล้วเปิดลูกนี้ต้องชกทิ้งมาก่อนกำพลคาราบูเอเอาแปะมาเข้าทางสารัตยิงยัดก็ติดบล็อกคาราบูเอได้อีกทีหนึ่งคาราบูเอโดนสารัตเข้าไปเบียดสุดท้ายสารัตไปฟาวคาราบูเอครับ ทิติพันธ์ต่อกลับมาสารัตเจนรบรออยู่แทงขึ้นมาเจนรบสำเภาดีวิ่งเลี้ยงลายไม่ล้ำหน้าแล้วยิงลูกนี้ บอลหลุดกรอบออกไปครับ จังหวะที่เจงรบครับเบียดเอาชนะปวีมาได้ครับโอ้โหแต่ว่ายิงหักข้อมากไปหน่อยครับ เปิดต่อมาให้กับเกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์เปิดบอมเข้ามาได้มงด้วยปาตินโยแต่ว่าฟาวครับโดนจับฟาวไป
เนี่ยภาพช้าเปิดโค้งเข้ามาแต่เหมือนไปกระแทกก่อนครับ ไม่มีอะไรครับจังหวะนี้เป็นฟรีคิกของ บีจี ปทุมครับ
มาลุ้นฟรีคิกของ บีจี ปทุมจังหวะนี้กันครับทิติพันธ์พ่วงจันทร์อยู่ที่บอลแล้วก็วิ่งมายิงลูกนี้ข้ามคานออกไปครับ
นะก็ถือว่าได้ลุ้นแล้วครับปั่นลูกนี้ธิติพันธ์กำลังขายังดีครับลงมาใหม่
เปิดลูกนี้มากำพลชกโดนบางๆบอลมาเข้าทางลงจิโอไปกล้าเล่นไขว้หน้าปากประตูตัวเองโมโหเกือบไปครับ โอ้โหดีว่ากำพลยังช่วยเซฟเอาไว้ได้โอ้ลองจิว เปิดลูกนี้มาบอลคุกคิกวุ้นลั่นจิ้มติดชัดชัยโอแล้วยิงลูกนี้ข้ามคานอย่างเหลือเชื่อครับปาตินโย
หมูหกครับปาตินโยเจ้าตัวก็เสียดายครับแต่ว่ามีการเช็ค วี อาร์ นะครับเดี๋ยวสักครู่ครับจะมีอะไรหรือเปล่า เหมือนจะไปโดนมือทศพลนิดนึงแต่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ
เปิดลูกนี้มาถึงเดียโก้จนได้ครับเดียโก้ไหลต่อมาที่ซีโรจน์ฉัตรทองซีโรจน์ฉัตรทองพาบอลลุยมามีลูกวุ้นลั่นขวางอยู่ซีโรจน์ฉัตรทองซีโรจน์โยกหาจังหวะเปิดนู่นเดียโก้วิ่งอ้อมไปแล้วซีโรจน์วนมาแล้วเปิดให้กับเดียโก้จนได้แล้วยิงยัดมันดื้อๆแต่ว่าเบาเกินไปครับ โอ้กำพลก็เลยเซฟได้แต่ต้องชมครับรอกันจนม้วนหากันจนเจอครับโอ้จนได้ยิงเอาแล้วมาใหม่ครับปฐมพลปฐมพลให้ลูกนี้เดียวก็ปล่อยผ่านมาได้ซีโรดบ้างเจอโรเลอร์สกัดทิ้งบอลยังไม่ออกต้องช่วยกันสกัดอีกทีครับราชบุรีบอลบอมมาหน้าปากประตูซีโรดมงชงมากระโดดยิงลูกนี้สองประตูต่อศูนย์ครับเดียโก้หลุยส์ซานโตยิงประตูที่สองให้กับบีจีปทุมเลยครับ ต้องชมสันติภาพจันง่อมอีกแล้วก็เปิดกระโดดมาแล้วซีโรดฉัตรทองครับมงชงนี่ครับเอาชนะฟิลิปโรเลอร์มงชงกลับมาหน้าปากประตูแล้วเดียโก้ครับ ปราดเข้ามายิงลูกนี้เข้าไปเนี่ยครับ โอ้โหมีตัวพยายามเข้ามาสกัดแต่ว่าไม่ทันน่าจะเป็นปวีนวัฒน์แหละครับ
เอาละครับประตูที่สองของเกมนี้ครับเดียโก้หลุยส์ซานโตแล้วก็เป็นประตูที่เจ็ดของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ
ฉัตรชัยครับแปสั้นๆให้เพื่อนและผู้ตัดสินนาทีชูสุวรรณก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันที่ลีโอสเตเดียมครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเอาชนะราชบุรีมิตรผล เอฟซี ไปสองประตูต่อศูนย์ครับ